ลอน น้อมเอาคาถามหาเศรษฐีตามในบาลีว่าอุอากาสะ พร้อมด้วยอุตสาหะโจรมีฐานะสมบัติหลักฐาน
เซ
อืม
ย
โนเจ้าว่าป้อนะลงมีคาถาเศรษฐีตามคำบาลีว่าอุอากาสะ มีความอุตสาหะ วิริยะจนในเฮือนหลังงามอยู่กันกับเมียตีฮักได้ฟุมได้ฟักสมบัติหลักฐานจะอยู่เจ้นลูกจะอยู่เจ้นลานแปลงเฮือนหลังงามจะมั่งมูลตุ้นเตา
โอ้แต่เนอะไอเนอะ
พอไว้พอไว้
ตัวอย่างเนาะไอเนาะ
แล้วจะจวนนาสี่พันนามก็อ่อยจ้า ก่อยตั้งอยู่ด้วยกันเป็นผัวดีเมียดีเอาโจรได้เป็นละมหาเศรษฐีทรัพย์สมบัติอันใดก็มีเงินจะไหลน้องท้องจะไหลเข้าพอเอาเตอะละอีน้องสี่พันก่อนว่าคนงามจะมาเป็นกู้เฝ้า วันน่าจะมีของมีเข้าเอาอย่างพ่อเลี้ยงนะลงมาฮือเอาตัวอย่างละตั้งแม่อำพรเก็บเงินใส่ซะหาคำใส่ธงมาวันหน้าสองเฮาตกลงไอ้จะเป่งเฮือนใหม่หลังกว้างป้าโคนงามสี่พันนามาอยู่ นี่และโนประตูสีดำมาตั้งนอกสีผ้า
<laughs> ยังมาแจ้งว่าไอ้ธวัฒน์ โอ้หลังสีฟ้านะไอ้เนอะ
คนงามฮือนายมีความอุตสาหะมีวิริยะประกอบอยู่กับตนก่อนว่าเฮานี่สองคนจะได้กึดล่ำและจะได้ตามสร้าง วันเนื้อจะมีเฮือนหลังงามอย่างเศรษฐีตึงกู นี่และน้ออย่างพ่อนะลงกับอย่างแม่อำพร จะเอาอย่างอี เอาประตูหน้าแบบอี
เอาอย่างอี้เลยนะไอ้เนาะ
หน้าต่างแบบอี
ดู
เอาสีอย่างอีเลย
นา ย อืม กับคุณแม่อำพรจะขึ้นนั้นใหม่หลังงามเฮือนแก้วเฮือนคำเนตบัดได้ปากตั้งนี่ไปบัดได้ตุกบัดได้ยากเฮือนคำก็จะมาไหลลากมาหา
รวยรวยรวย
เจ้า
รวยแล้วรวยแหม
เจ้าเฮยกับพ่อเลี้ยงหน้าโรงจากเฮือนเฮือนใหม่หลังงามกะเฮือนแก้วเฮือนคำเนตบัดได้ปากตั้งนี่ไปบัดได้ตุกบัดได้ยากเฮือนคำก็จะมากจะมั่งก็จะมีเพราะว่าเปิ้นเอาการเป็นผัวแก้วเมียเทพบัดใจเอาการเป็นผัวเพศเมียผีเปิ้นว่าผัวดีเมียก็ดีเงินคำจะมีเป็นล้านเป็นล้าน
วันพุกวันเฮอนี่จะถูกหวยเลขที่บ้านเห็นไหม
โอ้โธ่ ลอยแหมน้อยน้อง
รวยละเก้าหมะ
<laughs> แล้วจะจวนปีน้อง ตั้งหลาย มา อู้ก่อนก็จะโซสวัสดีป้อแม่กติเปิ้นมาเวทำบุญร่วมกันไอ้ทวัดกับอีน้องสีพันคืนเฮือนใหม่หลังงามมาปะกันตั้งนาเพื่อว่าเป็นบุญวาสนาละเปิ้นนี่เปิ้นหาละเมินมาบัดยา บ่ว่าเอาอาปีนะบางต้องจำจา อันใดมาขอยินดีลูกจะต้อนรับจะขอคำนับลูกจะซอถวายยังซอแม่ยิงยังซอป่อใจเขาจะซอบ้านยายเขาจะแต้เขาจะเล่นเอาใจ คนฟัง ใครจะไปฟังเบ่ง นี่แหละนอนนะ ละนาย
มาใจมาซออย่างเดียวต้องมาพอตัวอย่างมันไว้ตัว
โอ้ เจ้า
มันเป็นผัวดีเมียดีอย่างใดมันได้เฮือนหลังใหญ่หลังงาม
ในมันก็เพราะว่าเป็นตั้งนะผัวแก้วเมียเทพกับบัดใจผัวเพศเมียผีเปิ้นว่าผัวดีเมียก็ดีเงินก็จะมีอยู่กับบ้านกว้าง อีน้อง สีพัน แม่ริมจะมาเอาตัวอย่าง นี่แหละน้องแล้วอะไรนาย
วันหน้าจะมาเอาเป็นอย่างอีเข้าใจก็
โอ้จะเอาผ้าม่านลายสีจะเอี้ยนี้
ลอ น เป็นเบาเป็นสาวไปได้ก็แต่งตัวงามพ่องได้แต่งงานนี่ลืมพ่อลืมแม่ มีเงินสี่พันจะไปแย่กูว่าจะลืมแบบครูบาอาจารย์
โอ้สมัยได้ไอ้ด่ะมีพ่องะไอ้เฮ้ย
กูเฝ้าว่าเป็นเบาเป็นสาวไปกุ้มก็แต่งตัวงามมาก่อนได้แต่งงานไปลืมพ่อลืมแม่ มีเงินกว่าสี่พันก็จะแย่ลืมไปแผ่ววัดวาอารามมาเฮ้อเอาอย่างละตั้งแม่อัมพรกับป้อหน้าลงปัญหิหาจ้วยกันเอาโจรมีเงินเอาโจรมีคำโจรได้แปลงเฮือนหลังงามหลังนี้
โอ้ขอปรารถนาได้อยู่อย่างเปิ่นเนอะ
แล้วจะจวนนายมาก็อ่อยจ้า ก็ ตั้ง เสียยามหมอกิน ข้าว
เห็นลูกคอดีเฮ้ย
ตอน
เปิ้นว่ากินข้าวตอนละจังสมานังนะพี่น้องเจ้าบ้านไปไปลบตัวนี้กินข้าวตอนฟังสาวน้อยเบาจีอย่ามาเอาใจซิบเศร้าเจ้าบ้านเปิ้นว่าไผ่ตานน้ำจะได้เป็นเศรษฐีตานเว้นตานหวีหัวตึงบ่ลัน จริง เลยเนาะ
กินข้าวตอนเร็วขึ้นมานั่งกะจะจวนสี่พันยกมือไว้สา
เจ้า
ตึงละปีน้องเอาอาปีป้าเอาอาบ้านเหนือบ้านใต้ แขกเรือสหายเปิ้นป้ากันมาความควิดนะความควายอย่าบ่ว่าแจงเหนือบ่ว่าแจงใต้ผู้ลักซักใหญ่ที่เปิดมาห่วมงาน
สุดยอดนะเจ้าเรียนเชิญทุกท่านเนอะ
กินข้าวตอนกับอีน้องสี่พันละแล้วก็จวนกันขึ้นนั่งพามยกมือไหวไปมือสาน สี่พันจะไปแป่งหน้าแห้งอะปายบ่ปอก็ยังได้รางวัล
โอ้แบ่งหู
หนุ่มรูปงามละฮือมาคนแบ่ง
ตัวจะฮื้อเปิ้นเท่าใดลูกเฮ้ยเอออันเดียวอันนั้นของตัวเก่า
จีบน้องอายังอะบ่ฮู
กะน้องเป่าตังเอามาปั่นคนแบ่งน้ำใจบันเลงเอามาปั่นพี่สาว ปั่นว่าสองคนเฮา พี่สาวจะขอบคุณน้องเจ้า
น้องเป่าตัง
ปั่นเฮือว่าคุณลุง
เอไอเอกอะ
ปันใหญ่ละปันสูงเนอเจ้าปันจังซอละสิพันคาเจ้าขอเป็นพี่สาวเป่าตัง
จะไปจ่าลุง
ลุงนวัดกับพี่สี่พัน
ไอ ไอ
ไอ้
ไอ ไอ
อ๋อ อ๋อฮือห้องไอ้ธวัดจะเอิ้นปากตักเล่ามาปะกันไอ้ธวัดกับอีปี้สี่พัน
เออ
ขอบคุณเป่าตังโลกเต้าเป็นรางวัลว่าเป็นหัวหมานยามเอามานั่งทำมาซอยามเจ้า จิม เลยน้อง
ละอ่อนเอามาฮือเป็นตัวอย่างคนเท่าอะสองเฮาไลอยู่บนพามอันนี้รางวัลของน้องเป่าตัง
เจ้า
มีรางวัลเอามาปั่นยื่นฮือ มาบ้านเฮาบ่ต้องได้ขอ
<laughs>
กำซอเพลงเหลือกำซื้อวันนี้เป่าตังละเอามายื่นฮือสี่พันกับไอ้วัดโคนใบ เป่าตุงว่าเป่าตัง
เอ็นแล
เป่าตัง
เป๋าตัง
อันปุ้นเปิ้นว่าเป่าตังละไอ้ว่าเป่าตุงนี่มันอยู่บักไก่อันนี้เป่าตุงก็จะบอกอีนาย
<laughs> ฮะ
เป่าตังนี่เป็นละอ่อนน้อย น้ำจิตเฮือมาเป็นรางวัลตาวันยังบ่ต่ำได้มาแล้วคนร้อย
อันตัดตุงนี่มีที่ฉูฮะเนาะ
ร้อยหนุ่มร้อยหนุ่ม และน้อง
<laughs> ก็จะปันรางวัลละจะเป็นไม่ล้องเนี่ยตัวเบาน้อยละมาปั่นน้ำใจ ร้อยหนุ่มเอามาปั่นป้อใจแหมบึดอีนายน้องเขาก็จะว่า ขอบคุณรางวัลตังโลกหลานเอาปันปีสี่พันตึงบะตกต่ำจ้า ยังส่งก็มานั่งส่องหน้าละตึงเอาหน้าป้าคนลง
มัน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  เอาหมูมันมันนักๆเลย
จะขอขอบคุณเป่าตั้งคนโลกโอ้บะถูกเป็นรางวัลขวัญธง จังซอละเฮามีหน้าบุญละมาสมทบทุนจังซอเฮานี่ปั่นไอ้ทวัดกับน้องสี่พันเปิ้นบัลลับตาจังจะก้อยไข่เก้าจี จิม เลยเนาะ
เปิ้นว่ารักน้อยน้อยขอให้นานนานฮักสี่พันเป็นลูกเป็นหลานยามเมื่อขึ้นมานั่งบนผามเอาใจแม่คำเอาใจแม่แก้วบ่กินมันก็อยากบ่ปากมันก็ใจมันดักมันก็ใสมันใจมันก็เหี่ยวมีตึงแม่บัวตองบัวลองบัวตุมบัวแก้วว่าบางพ่องมาแอวพ่องมาร่วมทำบุญ
ยังหูจักเปิ้นหมดไอ้นวัด
หูจักกูบัว
โอ้ยังมาเก่ง
ตั้งปุ้นไปพ่อตั้งปีไอสมศักดิ์
ฮะ
ปุ้นไอสมลักปุ้นไอสมหมาย
โอ้
ป้อสมจิตลุงสมใจปุ้นสมขี้ใครตั้งในหันสมแจ้สปะว่าสมหน้าห้องมีนักมีหนามีตึงสมขี้หามาตึงสมขี้เฮ
โอ้ โอ้ <laughs> อันนั้นมีเมืองเถินปุ้น
มันตึงนักแต่แต่
บะมีส้มขี้หาบะมีส้มขี้แห่เปิ้นเป็นคนแน่มานั่งลุ่มหำสวัสดีกับพี่น้องคนฟังละเปิ้นอยู่กลางตั้งฟังโซขะเจ้า สิบนิ้วอาจจะยกมือยอตัวจ้างโซจะก้อยลมก้อยเป่าเพราะว่าเวลาบาเดียวมันเจ้าขอสวัสดีเจ้า คนฟัง
เข้านามาใหม่ตีนอ่อนมืออ่อน
แต่น้องไอ้น้อง
อ่า
เพราะว่าน้องสี่พันข้าเจ้ามาครั้งแรกน้องอาจจะแหกเพราะเปิ้นเคยหันขอสวัสดีละพี่น้องคนฟังตึงตั้งหน้าตั้งหลังจะขอยกมือไว้ตั้งดวงบุพาลวดกับมาลาที่เฮาปากันมาละปะเอาอาณาไป จิม เลยเนาะ
กราบสวัสดีละคุณแม่บัวตีบคุณแม่บัวคำละคุณแม่บัวเขียวคุณแม่บัวสีบัวลีบัวเร็วบัวขาวบัวเขียวบัวคำบัวแก้ว
ฮั่น โอ้ โอ้
วันนี้มานักมาหลาย
จับพอดี
อู้กันตักกันเป็นน้ำแล้วตึงแม่บัวตองบัวลองบัวตุมบัวสุมบัวแก้วอะอันนั้นละจ้างจะแม่นก็จ้าง
ฮั่น โอ้ โอ้
อันนั้นบัวอย่าง บัวแก้วหานะ
เป็นว่ามันจะฮึดตัดทั้งไอ้ตัวนี้ก็ได้
ว่าแล้วมันต้องมาจับมันมีนักแล้วก็มันมีหนามีตึงบัวลีบัวสีบัวลาที่ปากันมานั่งรอซอทอง
นี่แหละ แม่บัวลาก็มีแล้ว
คนนักเปิ่นว่าคนหลายปัจจัยมาพอไผ่มาพอสี่พันอีน้อง
แต่ว่าเจ้า
จีมเลยนะ
มาใจมาพอไปมาพออีนายกินเนาะตัวกู้ทองไอ้ลูกบ้านมาไก่พอสวัสดีละแม่ยิงป้อใจ คนหลายตั้งหน้าแม่บัวแก้วเสื้อสีฟ้าละคุณแม่บัวลาละจะยอวันตาละเฮามาถึงแล้ว จังซอละจะเอ่ยเจยแก้วเมื่อเฮามาถึงแล้วนายงาน
จับชื่อไผ่ก็ฮือจกกำชาวเนอะ
<laughs> อย่าอัน สวัสดีละตันที่เคารพจะขอน้อมนบละจังโซมานั่งพามเพราะว่าพี่น้องหน้าห้องมีงานละเอาโซสี่พันกับทวัดปีไอ ขอสวัสดีละพี่น้องเอาอาติเปิ้ลกำลังมาจะเจิญแม่ไว้ จิม อะไรน้อง
วาสนาได้มาปะก็มาปบก็ได้มากะสลบละมาปบใส่กันนะเป็นนาบุญเก่าเป็นนาบุญหลังกินห่วมตันหามมาตะเมื่อจาดก่อนแจกหน้าตากาละปนยังปักตาแล้วปามัดติดเอวเมียจะดมกลของก้อยอู้กันลิงลิงก้อยถามกันลองลองถ้าสูเป็นมอหอมเฮาจะเป็นน้ำข้าม
<laughs> อย่านะ เอ๊ะอย่ามาโคตรมากำน้อยหา
จ้าบนก็จะอุ่มจ้าลุ่มก็จะอุ่มก็แต่ว่าตังลุ่มขี้ฝุ่นเข้าตา
เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
เฮาอย่างเอ็นดูแต่นะ ขี้ฝุ่นมันเข้าตาคนเท่าวะกูว่าบหันละอีน้องสี่พันจ้าลุ่มจ้าบนเหียกะเจ้าเจ้า
อย่าพึ่งจะอย่าพึ่ง มันเจ้าอยู่
จ้าบ่ได้เตื้อ ขี้ฝุ่นเข้าตาอยู่
กะว่าเดว่าเวนทรงละเวลามันเจ้าละคนหนุ่มคนเท่าเปิ้นฟังทรงลุงพามอย่าไปฟังยุอย่าไปฟังคำละปีไอธวัดคนงามมาปีเจ้าว่า บทเก่าแรกเดิมดีไอสวัสดีละคนแก่คนเฒ่าอย่าไปฟังยุฟังกำข้าเจ้ากลัวจะอายคนเฒ่ามา ฟัง
มันหนาวอ่ะชอบที่ชุนโวยๆนะกะ
เวลายามหนาวไอ้ธวัดเขางอมตัวอีน้องก็งอมเหมือนกันแต่ว่ามันบัดถึงเวลาถึงยามปล่อยอดใจฟังก็อดใจอู้ก่อนบทแรกเอามานั่งหามสวัสดีคนฟังเตือเปิ้นยังบ่ฮู้ ฮะ แม่พินก็ได้อ่ะ
บัดเดียวตั้งแม่เลี้ยงอรพินเอิญฮือได้ยินละขใจขใจ
เฮ้ย
จกมาแล้วสองใบสามใบมันมีตึงสีเขียวมันมีตึงสีม่วงอ่ะ
มาใจจ้า โอ้
เจ้าของละกะกิจการนะ
เจ้า
โฮมสเตย์มีอยู่หลายส่วนนะวันนี้สู่ซอม่วนม่วนกำเดียวมันจะบ้วนออกมากำใบ
ชู ชูมาหุดยามาเลี้ยงข้าวโพดกา
เอาเตอะสี่พันนะสู่มาหน้าห้องบ่ต้องเอาไปเดือดเนื้อร้อนใจบืดหนึ่งมันจะออกมากำใบสองใบจะได้เอาใจซิมสาวเจ้าบ้านนะแต่ก็มีเล่นก็มีกำในบัดดีขอสุมาลุ่มหาน
อ๋อ ยังแควนหน่อยวันนี้ไอ้ธีวัชมันหลวงว่าเจ้า
จ และน้อง
จะขอส่งมาลาอาลมห้านกลัวมันหยาบล้ำเปิ้นมาเบิกใจมาซอเมื่อตอนลูกจะขออาภัยหันสตังใบ ถ้าจะแม่นก็
ไปทางพูดเลย
จะปันก็ว่าบปันน้องสี่พันละจะเอาใจนอ
ฮะฮะ
บะเดวละเฮา ก็เฮาซัดตาพ่อมันจะแม่นก็จะ บ่ใจชูจะยังยังไงนะบัด เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
เออแถมเฮ้ย
โอ้ ไอ้นี่กลัวมาได้ชะตังก้อย โปดท่อ ยังบัตนาว่าได้ได้รางวัลเคารพจะขอน้อมนบจำเป็นได้ลงพำจะยะจะใดอีน้องสี่พันขอสุมาคนฟังสิสาวเจ้าบ้านไอ้ธวัชชูได้รางวัลกะเดียวเจ้าจะลงหามกะบอกพี่จัน
ลงก็ได้บ่ลงก็บ่ได้แล้วเนาะ
ไอ้ขอมาฮับเจ้ากะหมอ
ย่างก่อนเดี๋ยวผมไปฮับสี่พันคำ
เดี๋ยวก่อน มันลงมาได้นะเชี่ยนมันจะปักถุงน่องนะ
เป็นยัง โอเคโอเคโอเคสี่พันขี่คอไอ้เลย
ไอ้
มา ขี่คอเลย
<laughs> ขี้หัดใจอย่างเอาตั้งหน้ามาประดมบินหลังมาก้า
เออตั้งหน้าห้องมันขี่คออย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
มันขี่คออย่างเงี้ย
หน้าห้องบ้านเรานี่นะ
เออมันขี่อย่างงี้หมดอะ
เอ้ยมาเอาเจ้ามาเอากัว เฮ้ยเจ๊ว่าไอ้ธวัช
อ่า มาละเดี๋ยวนี้เป่าตังมาละ
ว่ายังไงครับลูก
ครับ
ฮัน อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
จะเอาเป็นจ้างชอดีก้าว่ะ <laughs> แหลม
อ๋อ
ฮัน เอา
สี่พัน
จ้าจ้า
สี่พัน
โอ้โห
วันเดียวนี้หารู้สึกว่าอย่าหูเข้าหูดังกันคึกอีกเฮ้ย
โอ้โหแล้วชูยังยื่นมาชื่อชูยังยื่นมาชื่อ
ฮะ ฮะ
โอ้โห
ปัจจัยนะสี่พัน
นี่อย่างไอ้เป็นอะไรอย่างมาเดี๋ยวนี้
อันนี้นี่อันนี้นี่ขี้ห่าวัน วันดาแล้วนะวันนี้
เขาเอา โอ้
ขี้ห่าวันนี้ยังไม่ใจด้วยนะ อันนี้มันขี้ห่าวันดาวันนี้
โอ
ทึก้มาแล้วนะอืม
เอ
อืม
อแล้วประเดี๋ยวนี้ชูเป็นยังไงชูชาบแล้วมันเป็นยังไง
ฮะ
หืม
มันเนี่ยมันทึกขึ้นมาเลยมาเดี๋ยวนี้อืม อืม
โอ้
อันนี้อันนี้ลูกว่าหลาน อันเนี้ยลูกว่าหลาน
ก็เปิดบัตรจะใครอู้กับชูเปิดใครอู้กับข้าเพี่ย ไอ้ตอนนี้ เปิ้นมันจะแค่อู้กับมันแต่งถามเปิ้นติ๊กติ๊กอ่ะเปิ้นอู้กับสี่พันเฮีย
เปิ้นอู้กับมึงที่ไหน
ยัง
เปิ้นอู้กับมึงตาเปิ้นไม่ใช่พอหน้ามึงเหรอ
โอ้แล้วเปิ้นพ่อหยัง
ตาเปิ้นพอล้อล้อห้องเอาไว้อะ
<laughs> ไอ้พ่อ
มึงก็สำคัญนะว่าเปิ้นอู้กับมึงถ้าเปิ้นอู้กับมึงเปิ้นก็อู้กับมึงเปิ้นตามันก็พอหน้ามึงแล้วก็
เอ
นี่ตาเปิ้นพอล้อเข้าไปเอีย
อ โอ้จะไม่ยาอันล้ำเหลือเถอะไอ้เหย โอ้ ไอ้ยังมาชูบชาบกันไปหมู่เดียวกันแล้วกะ
เออ เออ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาขอลี้ภัยก่อน
<laughs> โอ้
มันทึกเข้ามารอบช่องของเราเดินเนี่ย
โอ้แล้วฮะจะลงอย่างไรบ่เดี๋ยวเนี้ย โอ้ย
เออ
โอ้หาขี่กล่องไอ้ฮะกัวเฮ้ย
เออ
ขี่กล่องไอ้บอกว่ะโอ้ฮะจะลงบันไดดีกว่าเฮ้ย
นะ เออ มึงขี่คอไอ้น่ะลงมา
ไปขี่คอไอ้พอตัวเฮาก็ตัวไอ้นี่กะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะเอาป่นมาถูตามขี้ดินเออล่ะล่ะล่ะอันอย่างค่ะเอออันอย่างค่ะวะ อ๋อจะจับมืออ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
ยุบมือเสียไก่
ฮะฮะฮะ
ยุบมือเสียไก่
ไอ้
ยุบไหลเสียผีเปลี่ยนไปยุบที่หีบะเสียงสักลาย
เอ้ย อยาอยาอยาเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เอาผมกลัว ไอ้จะไปกลัวมันเนี่ยอย่างเรียก อันนี้เกิบของไผ่เขายืมเนอะจังปี เฮ้ย ไอ้จ๋าอยู่นี่ก่อนเนอะป้อมันป้อมันอยู่นี่ก่อนเขาไปเอารางวัลแม่พินก่อนป้อมันอยู่นี่ก่อน เออเออจะไปพักผ่อนไปพักผ่อน
สี่พัน
จ้าจ้า
สงสัยมึงจะได้เนื้องอกอยู่หน้าห้องนี่ละอีก
เปิ้นไปหวานเนื้องอกจะได้เปิ้นห้องเนื้อคู่
ฮะ อ๋อเนื้อคู่เหรอ
โอ้
อืม
ย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอุ้ยได้ร้อยชาวจ้าจ้า ขอบคุณเจ้า
อันนี้ขี้หาบรรดาน่ะ
ฮะ
อ่า
ชูได้กี่บาท นี่
โอ้แล้วมึงอย่างมาได้เนื้อนักเหรอเฮาก่อนน่ะ
อ๋อ
ฮะแม่บัวแก้วอย่างสองมาตรฐานนะที่เฮาได้ชาวร้อยเดียวนี้เนี่ยได้ร้อยชาวเนี่ย
อ๋อหายห่วง
อ่า อ่า
แม่พินก็จะเอาชอบูติ๊กติ๊กก้าประเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ยุบเฮาฉามเจือละ
แอมอ่ะ อ่า อ่า
ไอ้อย่างก้อยแม่ชื่อไอ้ออด
อ่า
อ๋อป่าออดป่าออด แอนแลถ้าตังป่าออดนี่มาเก็บไว้ชื่ออย่างสักอย่างจะ